สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งบาทก็ซื้อของได้ เป็นรายการที่พี่อันจะมารีวิวนะครับกับของราคาหนึ่งบาทที่พี่อันซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับวันนี้นะครับกับแปรงทำความสะอาดหน้าต่างราคาหนึ่งบาทนะจ๊ะก็นะครับใช้มาแล้วนะครับซื้อมาสองอันนะครับอีกอันหนึ่งที่ใช้ไปแล้วมันอยู่ตรงนู้นนะครับทำความสะอาดอยู่ข้างล่างนะจ๊ะก็เขาบอกก่อนนะครับว่าเออถ้าเทียบกับราคานะครับก็ เออก็สมควรกับของราคานะครับกับหนึ่งบาทนะครับก็เนี่ยให้ดูนะครับเกรดพลาสติกนะครับก็นะครับ ธรรมดาอยู่นะจ๊ะให้ดูเนื้อของพลาสติกนะครับและก็อีกตรงนี้คือนี่ ไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นแปรงนะครับตรงเป็นแปรงอ่ะถ้าเกิดต้องการทำความสะอาดนะคุณนะครับต้องเอาน้ำยาไปใส่นะครับแล้วขัดขัดเช็ดนะครับแล้วก็แปรงเนี้ยก็เป็นแบบเกรดธรรมดาอ่ะพี่ให้ฟังเสียงดู เห็นไหมครับพอมันเป็นเกรดอย่างเงี้ยถ้าเกิดคราบนะครับที่มันติดตรงหน้าต่างเราอะนะครับเห็นไหมที่มัน เป็นร่องนี้ใช่ไหมเราก็นี่วางแล้วก็ขัดขัดขัดออกไปนะครับถ้ามันเป็นคราบหนานะด้วยแปรงเนื้อแปรงที่มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเนื้อสกอตไบรท์ด้วยเป็นอย่างเงี้ย ไม่ออกเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่ถ้าเกิดมันเป็นคราบกลางๆแล้วหรือว่าคราบเล็กๆน้อยๆมันก็ออกอยู่นะครับก็ของมันก็ตามราคานะครับก็เนี่ย ดูสิ นะครับก็ไม่ได้หนาอะไรมากนะครับก็รวมถึงไม่ได้แข็งด้วยดังนั้นก็ได้แบบคราบกลางๆคราบเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดคราบหนาๆก็ไม่ออกนะครับคราบหนาๆก็ไม่ออกก็โอเคนะครับก็ว่าถือว่าใช้ได้อยู่นะครับก็ขัดขัดขัดไปได้ไอ้ตรงหน้าต่างนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่อ่ะเพื่อนให้ดูเนี่ยความหนาของด้านนี้ด้วย ก็โอเคนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ก็คุณอย่าเอาอะไรมากกับของราคาหนึ่งบาทเลยนะจ๊ะแต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้กับคราบแบบเล็กแบบกลางอ่ะใครเจอคราบหนาๆเนี่ยไปใช้อันอื่นที่มันแบบ ไอ้สกอตไบรท์ตรงเนี้ยมันแข็งๆนะมันจะได้ออกนะจ๊ะโอเคครับเออถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวพี่อันทิ้งลิงก์ร้านให้นะครับก็ ซื้อทันช่วงโปรโมชั่นนะจ๊ะพอพี่อันก็ซื้อนะครับมาช่วงโปรโมชั่นราคาเหลือหนึ่งบาทนะครับก็ของราคาหนึ่งบาทมันก็เวลาจะซื้อก็ต้องอาศัยจังหวะนิดนึงนะอาศัยจังหวะนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ได้หนึ่งบาทนานนะครับเดี๋ยวนี้มันหนึ่งบาทแป๊บเดียวเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ